ช่วงต่อไปนี่เด้อใหญ่เด้อ สองปีต่อไปนี่ วิกฤตใหญ่สิมาตัวหนึ่งบาทนี่ก็คือไข่ไข้หวัดกายพันธุ์ ประเทศบางวันที่เท่าใดหันร้อยเอ็ดคือกัน คู่ว่าหลวงพ่อขน่อยสิไปเผาลูกศิษย์บ่ได้ฟังเด้อมื้อนี้อยากอยู่ว่าซั่น เป็นอย่างล่ะลูกศิษย์ขน่อยตายเขาก็สิบหก สิบเจ็ดปี เป็นอย่างล่ะไข้หวัดกายพันธุ์ร้อยเอ็ดได้ก่อนหมู่ขน่อย สามมือตาย เต็มโตได้ใหญ่ผิดพญานาคเพิ่นมาบาดนี้ปู่อื้อทื่อเพิ่นโซ่นั่นล่ะอาตมาเพิ่น มาคุยกันแล้วก็อาตมาอาตมาเลยถามมาว่าเป็นอย่างไรจังบ่โซ่หัว ถ้าโซ่หัวก็เป็นพิษแล้วตายเบิดแล้วหลวงพ่อเฉิบ หางคือบ่โซ่ล่ะถ้าโซ่หางก็พายุใหญ่แล้ว โซ่แต่หลังก็ถ้าเบิ่งเด้อหลวงพ่อเฉิบบ่ทัน อาตมาบ่คิดว่าเพิ่นสิเมียนเมากรุงเทพมุนอุ้ยปุ้ยปานนี้ น้ำจักมาแต่ใสประหลาดเลยน้ำนั่น นี่ล่ะพญานาคเฮ็ดเอา มนุษย์โลกทำลายธรรมชาติ อ่า ลูกกับเทวดาน้ำต้นไม้เนี่ยไปตัดไรยำเขาเบิดเขาก็เมียนเมาเอาขึ้นนะบาท น้ำนั่น มองเคยไหลรัชกาลที่ห้ายังพูดไว้เลย ตรงนี้น้ำหลากในหลวงเก่าเว้า ห้ามสร้างห้ามหยังยังเปิ๊บคอรับชั่นเห็นแก่ได้ บัดเกิดปีน้ำหลากมาติละสิบสองปีเป็นเธอหนึ่งแปดปีเป็นเธอหนึ่ง เพิ่นเห็นแก่ได้หน่วยข้าราชการเมียนเมามาตั้งแต่พุ่นละผู้ใดมันให้สร้างนั้น ได้หลวงปากบ่ออกเลยแล้วไปทำแล้วทำแล้วคลองก็ไม่มีบางทีเราเขาเห็นเปิดในหลวงให้เบิ่งเห็นบ่ล่ะ ฮะ รัชกาลที่หายึดให้เป็นของหลวงห้ามไปสั่งไปเอ่ย ข้าราชการไทยมันจังสิล่ะ เห็นแก่ได้ อ่าเจ้าว่าเดือดร้อนบ่ติบาดนี่ ไผสิคิดว่าคนกรุงสิมุดขี้ดินขี้น้ำบาดนี่
แต่ว่าเกิดมามันก็คือกันที่เรา ผู้ใดมักศีลผู้ใดมักทาน เกิดมาก็ได้กินได้ทานก็อยู่สุขสบายผู้ใดมักขาตัดตัดชีวิตขาบ่เศร้าเกิดชาติใดก็ป่วยบ่เศร้าแม้เหตุบุญหลายปานใดก็ยังบ่เศร้าเพราะว่าหยังเหตุบ่ถือ เหตุบุญมันต้องเจาะจงให้เจ้ากรรมนายเวรตัวผู้ใดย่างบ่ได้ผู้ใดเจ็บเป็นเป็นหลายๆนะ เด้อ ผู้ใดไข่บ่เศร้าน่ะใส่บาตรบัดอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่บาทอีก ผู้ใดบ่มีศีลมีธรรมเฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่พ่อแม่บ่ได้กินน้ำเด้อ ศีลหาบ่ครบเด้อ ฟังไว้เด้อเสือก็เสือบ่เสือก็แล้วโตไปโตมัน เดี๋ยวนี้เพิ่นขอดมาตัวเพิ่นเขียวมากเพิ่นเข็นมากเป็นยุคสุดท้ายแล้ว นะมันเข้ายุคพระศรีอริยเมตไตรโยแล้วเข้าได้สองปีแล้วละแต่ว่าไม่ใครรู้หรอก <laughs> พระพรหมลงมาประกาศแต่ดอกอาตมาก็ไม่ได้เก่งคนนั้นดอกแต่คนมาบอกที่ล่ะมันพระพรหมดอกอีกผู้นึงผลมาบอก แต่ว่าเพิ่นเกี่ยวขอดมาบ้านเมืองเขากำลังวิกฤตบ้านถ้าพระอริยเมตไตรมาไหวบ้าน ตายไหวบ้าน ไผบ่มีศีลมีธรรมตาย จะว่าเปรตอสุรกายในนรกเนี่ยเพิ่นเปิดขึ้นมาเบิดแล้วว่า เออเบิ่งบ้านเฮามันติขากัน เห็นบ่บ้าน สีเหลืองกับสีแดงก็สิตีกัน เห็นบ่หมอลำซิ่งพวกแน่